ที่บอกว่าโปรนะครับ นี่ สี่แปดไม่น่าใช่แล้วล่ะ อ่า อย่ามั่วอย่ามั่ว นะ ไอตัวโปรเบอร์สิบแปดตายไปแล้วครับ โอ้โหไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหแม่งโปรจริงว่ะไอ้เหี้ยมีดมันสับด่วนขนาดนี้เลยเหรอ เหี้ยมีดแม่งสับด่วนเลยยัดแค่ มันโปรยังไงวะไอ้สัตว์มีดมันสับรัวขนาดนี้ ผมโดนสี่สิบเอ็ดอ่านี่ฮะ พี เอส นะโอ้ยนี่เหรอ อ้าไอ้สัตว์ ของจริง นี่เหรอที่มันโปรให้พวกเราอย่าเพิ่งฆ่ากัน โอ้โห สัตว์โอ้โห ชัดเจน ไอ้เหี้ยนี่ชัดเจนมันฆ่าแล้ว โอ้ยมันตกมันเย็ดแค่ โอ้โหเย็ดโด ของจริงทุกคนฟังเฮียเลยอย่าเพิ่งยิงกันนะลุมกระทืบไอ้เฮียโปก่อนโอ้ยไอ้สัตว์โปไอ้เฮียแม่ง มีการหลบที่โขดหิน โอ้โห โอ้ แม่งเล็งหินโดนคนได้ด้วย มันเล็งโอ้ยมันมันท่องคาถาอยู่
อนันตปัจชยเยอปาติเทเทนะ
งานนี้ใส่แม่งท่องคาถาเล็งคน เดี๋ยวจะแม่งมันจะคงจะมาแบบนะ โอ้โห โอ้โห ไอสัตว์วาบ โอ้โหเชี่ยแม่ง เนี่ยแหละครับท่านผู้ชมนะไม่ได้เห็นด้วยตาไม่เชื่อนั่นเนี่ย โอ้ยเหี้ยแม่งร้อนวิชา โอ้โห สัตว์ร้อนวิชา โอ้โห ตาหน้าก็ให้มันเข้ามาอีกนะครับ และพวกเรารวมตัวอย่ายิงกัน ใครยิงมันได้เฮียแจกเพชรนะ ใครฆ่ามันได้เฮียให้เพชรหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเม็ดเลยครับ ไอ้เฮียปอตัวเนี้ย จัดแม่งเลย รอมัน รอดูไอ้เหี้ยโอ้ย
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
มีวาบ เย็ดเป็ด โอ้โห เหี้ย มันทำได้ยังไงวะเนี่ย โอ้โห โปของจริงครับเด็กๆ โอ้ยของแม่งขึ้นชิบหายเลยแม่งขึ้นปับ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 ดูจากมีดหั่นหมูมัน ดูดิดูนะมันจะวาร์ปแล้วครับท่านผู้ชมแล้วมันเล็งแล้วมันกำระเบิดมันสับเปลี่ยนดูของดิของมันร้อนมันสักมาเต็มตัวมันไม่รู้จะทำยังไงโอ้ของจริงครับท่านผู้ชมครับดูนะดูมันพยายามวาร์ปนะครับ เอาแล้วมันวาร์ปมาแล้ว เอาแล้วมันเล็งแล้วยิงยังยังมันยังมันยังไม่เห็นนะครับตอนนี้มันยังไม่เห็นเหมือนกระถามันจะเสื่อม เอาโห หัวทุกเม็ด ไอ้เหี้ยไอ้เวน ดูด้วยดูดูมันดูมันเห็นหมดเลยมันเห็นทุกคนเลยครับท่านผู้ชมครับ อันนี้นะดูเป็นวิทยาทานไว้นะครับมันพยายามจะปล่อยของให้หมดไอ้คนนี้ มันแสบมากครับ เหมือนได้ที่สองเนี่ยโอ้โหเหรออืม เอาแล้วครับท่านผู้ชมครับ มันจะเอาให้ได้นะฮะดูครับ ดูดิอีกสามคน อยู่ไหนกันวะไอ้ไอ้เชี่ยนี่ก็ปอไอ้ไอ้โดนัทไอ้ไอ้ไอ้ปวน เอานะตรงนี้นะเอานะลืมแล้วไอ้นี่ก็หลบมุมนะหลบไหนแล้วครับ เอานะครับท่านผู้ชมครับ โอ้ยเก็บเรียบร้อยครับนะฮะโอ้โห เอาแล้วไอ้โดนัทมึงเป็นลายสุดท้าย มึงเป็นลายสุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชมโอ้เรียบร้อยครับมา โอ้โห สัตว์เท่มาก